ทุกคนหมอมีอะไรจะอวดให้ดู อันนี้คือชามะลิที่อยากจะอวดเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าคุณบัวเนี่ยตั้งใจจะมาทำปากเพราะว่าเคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน แล้ววันที่มาทำก็ได้นั่งปรึกษาคุยกับหมออยู่นานพอสมควรเลยนะครับ สรุปได้ว่าตัดได้ครับ แต่ว่าหลังตัดออกมาแล้วเนี่ยปากจะปิดไม่สนิท ซึ่งโดยส่วนตัวครับทำปากเนี่ยมันต้องสวยด้วย แล้วก็ใช้งานปกติก็คือควรจะปิดสนิทด้วย หรือถ้าไม่สนิทก็ควรจะนิดหน่อยก็พอ แต่เคสของน้องบัวเนี่ยคือปิดไม่สนิทเยอะเลย ซึ่งผมก็เลยไม่แนะนำให้ทำแต่ที่มัน special มากๆก็คือว่า หลังจากที่น้องปรึกษากับหมอแล้วกลับบ้านไป อยู่ดีๆ ก็มีชานมไข่มุกแบบเนี้ยมาส่งที่คลินิกจำนวนเท่ากับพนักงานที่คลินิกเลยครับ ตามหาสาเหตุได้ความว่าคุณบัวเนี่ยบอกว่าประทับใจมากที่นี่ดูแลดีๆมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณหมอ ทีมผู้ช่วยทีมเซลล์ มันเติมเต็มนะ ที่เวลาคนไข้มาใช้บริการถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำแต่เขารู้สึกว่าเคลียร์ใจอ่ะแล้วเขารู้สึกประทับใจ แล้วก็ทำสิ่งนี้กับเรา เพราะ Beproud ไม่ใช่แค่คลินิกครับ Beproud เปรียบเสมือนครอบครัวของคุณ